สวัสดีในวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 ค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง รายได้ เรามาทำความรู้จักรายได้กันค่ะ รายได้ไม่ใช่เรื่องเดียวกับการรับเงินนะคะ รายได้โดยทั่วไปแล้วหมายถึง ผลตอบแทนจากการทำธุรกิจที่ทำให้ส่วนของเจ้าของเพิ่มขึ้น แต่หลายคนมักสับสนเรื่องการรับรู้รายได้กับการรับเงิน ว่าสองสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน จริงๆแล้วการรับรู้รายได้ไม่จำเป็นต้องเกิดพร้อมกับการรับเงินเสมอไป เราจะขอยกตัวอย่างง่ายๆเป็น 3 เคสแบบนี้ค่ะ 1. ได้เงินก่อนรายได้เกิดสำหรับบางธุรกิจเราให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อนส่งสินค้า เช่น รับพรีออเดอร์กระเป๋าแบรนด์เนม ทุกครั้งที่ได้รับเงินไม่ได้หมายความว่ารายได้จะเกิดขึ้น เพราะว่ากิจการยังไม่ได้ส่งมอบสินค้า ฉะนั้นเสมือนกับว่าเราเป็นหนี้ลูกค้าอยู่ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่สินค้าส่งถึงมือลูกค้าแล้วปุ๊บ เมื่อนั้นรายได้จะเกิดขึ้นทันที 2. ได้เงินทันที ตัวอย่างนี้ง่ายๆ และไม่ซับซ้อนค่ะ เพราะกิจการยื่นหมูยื่นแมวกับลูกค้าคือ ส่งของให้ลูกค้าแล้วก็ได้รับเงินทันที เช่น ขายลูกชิ้นปิ้งหน้าบ้าน พอส่งของปุ๊บรายได้จะเกิดขึ้น และในขณะเดียวกันเมื่อเรารับเงินก็จะมีเงินสดเพิ่มขึ้นมาเป็นสินทรัพย์ด้วยเช่นกัน 3. ได้เงินทีหลัง ธุรกิจแบบนี้เรียกว่าธุรกิจขายเชื่อ คือเราส่งของให้ลูกค้าก่อน แล้วจึงรับเงินจากลูกค้าทีหลังตามที่ตกลงกันไว้ เช่น ขายสินค้าให้เซเว่นอีเลฟเว่น เถ้าแก่อาจจะไม่ได้รับเงินทันทีที่ส่งของ แต่ได้เงินหลังจากนั้น 90 วัน แล้วถามว่ารายได้เกิดขึ้นเมื่อใด จุดสำคัญคือจุดที่เราส่งมอบสินค้าให้ลูกค้านั่นเอง เพราะความเสี่ยงและกรรมสิทธิ์ในสินค้าได้โอนย้ายไปให้กับลูกค้าแล้ว แม้ว่าลูกค้าจะยังไม่จ่ายเงินก็ตาม โดยสรุปแล้วเจ้าของธุรกิจควรเข้าใจให้ดีว่า การเกิดรายได้ของเราเป็นอย่างไร และเงินสดเกิดขึ้นเมื่อใด เพราะการทำธุรกิจรุ่งอาจไม่ใช่แค่การหารายได้ แต่เป็นการเก็บเงินสดให้ครบถ้วน หลังจากที่ส่งสินค้าไปให้ได้เช่นกัน